แม้แต่ผู้เจ้า เหาะไปได้ในอากาศผู้เจ้ายังอธิบายไว้เลยว่าพระองค์ทำอย่างไรพระองค์ทำสมาธิตั้งกายไว้ในจิตตั้งจิตไว้ในกายทำให้กายเนี่ยเบาดุจปุยนุ่น ลอยไปในอากาศนะ นั้นสามารถทำได้ อิทธิปาฏิหาริย์มี นะอาเทศนาปาฏิหาริย์การกำหนดรู้จิตมีนะแต่ผู้เจ้าสรรเสริญไหม ไม่ได้สรรเสริญเพราะอะไร เพราะว่า คนทำอิทธิปาฏิหาริย์ได้หรือกำหนดรู้จิตได้มีอาเทศนาปาฏิหาริย์ก็ตายเรียบหมด ไม่มีใคร เข้าถึงความไม่ตายได้ แต่ผู้เจ้าบอกว่าอนุสาสนีปาฏิหาริย์ปาฏิหาริย์คือคำเทศสอนว่า ท่านจงตรึกอย่างนี้อย่าตรึกอย่างนี้จงทำไว้ในใจอย่างนี้อย่าทำไว้ในใจอย่างนี้จงคิดอย่างนี้จงละสิ่งเหล่านี้เสีย ทำจิตอย่างนี้อันเนี้ยพ้นจากแก่เจ็บตายได้ เป็นปาฏิหาริย์ที่น้อยคนนักจะรู้ว่าสิ่งนี้คือปาฏิหาริย์ มองไม่ออกไง ยังคิดดูว่าพรหมก็มีฤทธิ์มีปาฏิหาริย์เทวดาก็มีฤทธิ์เหาะเหินเดินอากาศได้หายตัวได้แปลงกายได้ ตายไหมตาย ปาฏิหาริย์ช่วยเขารอดตายได้ไหมไม่ได้ มีปาฏิหาริย์แป๊บเดียว ต้องไปเกิดในเดรัจฉานนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยไม่คุ้มไม่คุ้มพระเจ้ามองแล้วไม่คุ้มมีปาฏิหาริย์แป๊บเดียวชาติสองชาติแล้วเดี้ยงต่อใช่ไหม เพราะฉะนั้นพระเจ้าบอกไม่เอาไม่ใช่ พระองค์จึงบอกพระองค์อึดอัดขยักขยงเกลียดชังต่ออิทธิปาฏิหาริย์และอาเทศนาปาฏิหาริย์เป็นอย่างยิ่งกล่าวกับเกวัตตะ เราลองดูตรงนี้ เกวัตตะ เราเห็นโทษในการแสดงอิทธิปาฏิหาริย์ดังนี้แลจึงอึดอัดขยักขยงเกลียดชังต่ออิทธิปาฏิหาริย์นี่ศาสดาของเราตรัสนะ อ่า เพราะนั้น คนจะมาตำหนิอาตมาไม่ได้เลยเพราะอาตมาจะไม่พูดเองอาตมาจะยกคำพูดพระศาสดาขึ้นพูดแล้วก็ขึ้นให้โยมดูว่าพระองค์ตรัสอย่างนี้จริงๆเราจะได้ทราบว่าความเห็นพระองค์ต่อสิ่งเหล่านี้เป็นอย่างไรอย่างไรบ้างนะ ไม่ใช่ว่ามันไม่มีมีนะ แต่มันไม่ใช่ของเลิศไม่ใช่ของเที่ยงไม่ใช่ของจีรังผู้เจ้าต้องการการของจีรังของเที่ยงแท้แน่นอนของถาวรสุขถาวรมีไหมสุขถาวร แต่หาสุขถาวรในโลกไม่ได้ นะ